มาค่ะเพื่อนๆมากินแกงหอยด้วยกันจ้าเสร็จแล้วจ้ากลิ่นหอมมากอร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ้ามาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ผึ้งได้หอยจุ๊บจ้าแม่ผึ้งแวะตลาดที่ตลาดสวายจีกนะคะเป็นตลาดเช้านะคะพอดีเห็นคุณย่าคุณยายเขาขายผักนะคะมีหอยด้วยนี่แม่ผึ้งก็เลยซื้อมา วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ทำแกงอ่อมหอยจุ๊บนะคะ คุณยายจะบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแช่อีกก็ได้ยายแช่แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้แกงเนาะแม่ผึ้งจะแกงตอนบ่าย ก็แช่ไว้ก่อนค่ะไม่รีบนะคะ แม่ผึ้งก็ได้แช่หอยจุ๊บนะคะเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วนะตั้งแต่เช้าแม่ผึ้งซื้อมาตอนนี้ก็บ่ายจะบ่ายสามแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะล้างอีกสักน้ำสองน้ำนะคะแล้วก็จะนำไปหอยเนี่ยไปต่อยก้นหอยกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรากินไปเราจุ๊บไปเนี่ยจะออกง่ายๆนะคะ นี่นะคะแม่ผึ้งก็ได้ต่อยก้นหอยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมตัวทำ เมนูแกงอ่อมหอยจุ๊บนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำแกงอ่อมหอยจุ๊บนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ เป็นหอยจุ๊บนะคะหรือว่าหอยขมนะคะแม่ผึ้งซื้อมานะคะแล้วก็วันนี้แม่ผึ้งจะใส่ผักหลายชนิดหลายอย่างเลยจ้ะก็จะมียอดฟักทองนะคะมีบวบหอมนะคะแล้วก็มี ผักกระแยงใบแมงลักต้นหอมผักชีลาวนะคะแล้วก็มีพริกลูกโดดแล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ หอยขมแม่ผึ้งก็จะทำการต่อยก้นหอยแบบนี้เรียบร้อยนะคะเวลาเรานำไปจุ๊บก็จะได้จุ๊บออกง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยานางจ้าแล้วก็มีพริกแกงก็จะมีแค่ตะไคร้ หอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะแล้วก็มีพริกสดด้วยส่วนข้าวเบื่อจะไม่ใส่เนาะเพราะว่า อ่าลูกๆของแม่ผึ้งจะไม่ชอบกินแกง แกงที่ใส่ข้าวเบื่อนะคะ คือคือแบบว่าจะไม่ต้องใส่นะคะ ก็เดี๋ยวเครื่องปรุงก็จะมีแค่รสดี ผงชูรสนะคะน้ำปลาร้าน้ำปลาปกติเนาะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปเริ่ม แกงกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำยานางลงไปเลยค่ะ เผ็ดก็ตามใจชอบเลยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นพริกลูกโดดนะคะแล้วก็ใบมะกรูด รอน้ำเดือดก่อนจ้าเดี๋ยวเราค่อยใส่หอยนะคะ ต่อไปก็ใส่ผักจ้าแม่ผึ้งจะใส่บวบหอมก่อนนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยยอดฟักทองจ้ะ ใส่ผักเยอะๆเลยนะคะ ปรุงรสกันค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักหอมทุกอย่างเลยนะคะ ผักกระแยงต้นหอมใบแมงลัก ผักชีลาวจ้า เยอะมาก มาค่ะเพื่อนๆ มากินแกงหอยด้วยกันจ้า เสร็จแล้วจ้า หอมห่วยๆเลยค่ะ ควันห่วยๆจ้ะ กลิ่นหอมมาก อร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ้ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการ Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่ผึ้งร้อยแปด Life ด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็แม่ผึ้งก็จะพยายามทำคลิปลงให้เพื่อนๆชมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือห่างหายไปนานเลยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้า